เรือไปเที่ยวเกาะ Tsushima ที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปรับตั๋วที่เราจองมานะคะ เราจองของ NINA มาค่ะ ราคาหน้าเคาน์เตอร์ค่อนข้างแรงเลยนะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของเขาไป เพราะว่าตอนที่เราจองเนี่ยเราได้ค่าตั๋วแค่คนละ สามหมื่น วอนเท่านั้นเองนะคะ ก็คือถูกกว่ากันมากๆเลย แล้วพี่เขาจะขอดู เค ที เอ นะคะ รวมทั้งพาสปอร์ตของเราด้วยก็เตรียมไปให้พร้อมนะคะ หลังจากได้ตั๋วมาแล้วเขาจะให้ใบตรวจคนเข้าเมืองญี่ปุ่นเรามาด้วย แล้วก็กรอกให้เสร็จตั้งแต่ตอนที่เราอยู่เกาหลีเลยนะ เพราะว่าเวลาไปถึงที่นู่นนะคะ พื้นที่เขาค่อนข้างแคบนะคะ บวกกับคนที่ไปกับเราเนี่ยเยอะมากๆเลย อาจจะไม่มีพื้นที่พอให้เรากรอกเอกสารนะที่นั้นนะคะ กรอกจากนี้ไปเลยสะดวกกว่ากันมากๆค่ะ ตอนขากลับเข้ามา ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเกาหลีเขาจะไปเนาะ ก็เลยอาจจะลืมให้ใบตรวจคนเข้าเมืองเกาหลีเรามานะคะ ก็ให้เรารีบขอตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะ ระหว่างทางคือทะเลสวยฟ้าสวยมาก และพื้นที่นั่งบนเรือก็คือกว้างขวางมากกว่าเครื่องบินมากๆเลยค่ะ นั่งสบายแต่ถ้าใครเมาเรือเนี่ยให้ดื่มยาไปก่อนเลยนะทุกคน เพราะว่ามันแบบวิงเวียนสุดๆ พอมาถึงเราก็มาจัดราเมงก่อนเลยนะคะ ราเมงร้านนี้ก็คืออร่อยมากๆ แล้วพนักงานก็คือน่ารัก friendly สุดๆ ถามแล้วถามอีกนะคะ ว่าแบบรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม คือแบบดีมากๆเลยค่ะ ใครมาที่ Tsushima เนี่ยก็ลองแวะมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ย NINA เขาจะมีบริการพิเศษคือเตรียมรถไว้ให้เราสำหรับไปมาร์ทด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเขามีบริการนี้ว่ามีรถบริการเราไปมาร์ทนะคะ จากท่าเรือเลย แล้วก็รอรับเรากลับด้วย โดยให้เวลาเราเนี่ยช้อปปิ้งกินต่างๆนะคะ อยู่ที่มาร์ทได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยนะคะ และก็ฟรีรวมกับค่าเรือแล้วเรียบร้อย แต่ต้อง booking ตั้งแต่ตอนที่เราจองตั๋วผ่านทางเว็บไซต์นะ หลังจากนั้นเขาก็จะมาส่งที่เราท่าเรือเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มีเวลาเดินเล่นอีกนิดหน่อยจนกว่าเรือจะออกตอนขากลับคือสนุกมาก